เอามาค่ะ พี่ยูแล้วเต้นกับพี่หน่องเร็ว
มันเห็นหมดเลยมันโป๊ะเลยมืออะ
สวัสดีค่ะ จะได้หรือยังเนี่ย โอ้เท่มากค่ะเท่มาก อ่า อ่า สวยมากค่ะสองสาวนี้ก็สวยนะคะ ถ่ายเลยถ่ายเลย สวยค่ะ คนนี้ก็สวยค่ะ แม่แจ็คก็มานะคะ พี่ยูไปปาใส่พี่หน่องหน่อยพี่ยู เก็บภาพกันใหญ่เลย อ่าอ่ะโพสกันเข้าไป คุณหน่องคุณทำอะไรคะ เซ เธอได้รูปยังฉันยังไม่ได้เลย แจ็คต่อนะแจ็ค อ่ะค่ะ มาแล้วมาแล้วพี่หน่องมาแล้วพี่หน่องมาแล้วเฮ้ ชอบหยอกเด็กเป็นคนรักเด็ก เป็นช่วงเก็บบรรยากาศรีบถ่ายค่ะทุกคนเขามีเทปต่อไปค่ะ น้องถ่ายคู่เร็วกับพี่ออน เออเราต่อนี้เราต่อนี้
นี่ไงให้น้องถ่าย
มา สวย สวยค่ะ ยังค่ะยังไม่จบนะคะยังยังถ่ายกันหนักหน่วงค่ะ แต่งตัวทั้งทีนะคะ
เปย์จนหมดพี่หนุ่มอะเคยโดนเคยเปย์คนอื่นจนเหลือเงินในบัญชีไม่ถึงร้อย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ไม่ทำไมอะน้องเปย์ใครเนี่ยเหลือร้อยหนึ่งอะ ทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ค่ะโดนเขาหลอกพี่หนุ่ม
นี่เรื่องจริงเหรอโดนหลอกจริงเหรอเขาหลอกอะไรไหนบอกพี่สิไปออกโหนกระแสไหมล่ะ
ก็หลอก ไม่เอานี่คู่กรณีค่ะ
อ่าถ่ายถ่ายเสร็จไปทำอะไรครับคุณหน่อง
กินสิคะรออะไรอ่ะ
ว้าว
ไม่ได้บอกน้องว่าวันจันทร์ไม่ว่าง ไม่ได้มา
มากินกันต่อ มาแบบหน้าสวยๆค่ะ ดูฉัน นี่คือตื่น ตื่นเช้ามาหน้าก็เป็นอย่างนี้เลยอะ ทำยังไงดี อุ้ย ตัดเลยค่ะ
ฮะ โอ้พี่เปิ้ล แค่ดมก็ไอ้นี่แล้วเนี่ย
แค่ดมก็อ้วนเหรอ
บางขนาด บางขนาดดูนี่พี่เปิ้ลมันติดกันทั้ง อ๋อรบกวนสไลด์หนากว่านี้นิดนึง
มันมันยังไม่ไปถึงกระเพาะใช่เลยมันย่อยแล้ว
มันติดกระทะแล้วมันก็หายไปหมดแล้ว ใช้เครื่องอะไรสไลด์คะเนี่ยบางขนาด
มาแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ ดูคนนี้ค่ะ คืออะไร
ฉันรู้นะ
<laughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มยังแจ๊ค
วันนี้ลืมอะไรไหมคะ
วันนี้ลืม
โอ้โห ถามว่าเป็นลืมอะไรบ้าง
ลืมตั้งแต่ออกมาจากบ้านค่ะ วันนี้สวยมากเลยอ่ะ คิ้ว คิ้วนี้ปล่อยให้มันจางไปทุกวันทุกวันแล้วเดี๋ยวก็จะสวย
โอ้โห ก็ได้
อะไรเอ่ยนะคะ คนอื่นอิ่มหมดนะคะ ปิดเตาไปแล้วนะคะ ไปขอเตาข้างๆค่ะ
พรุ่งนี้ต้องบำรุงมีแต่คนบอกว่าผอมหน้าเล็กคอยาว
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อกี้เขาถามคุณว่าปิดเตาหรือเปล่า คุณบอกปิดทำไมคะ คุณเขินคนเสิร์ฟใช่ไหมคะ แล้วคุณก็มาแย่งฝั่งนี้
กินจนกันศาสตร์กระเดิด
เนี่ยหนูจะเอากันศาสตร์ออกเหมือนกัน
กินจนกันศาสตร์กระเดิดนะคะทุกคน กระเดิดแปลว่ากระเดิดแปลว่างานขึ้น
อ่า กันศาสตร์กระเดิดนะคะ
นี่นะคะนี่คือกันศาสตร์นะคะ
วันนี้พี่นาสวยกว่าปกตินะคะ
เนี่ยมันกระโดด
แม่แจ็คก็สวยนะคะ
ออนชอบ
ลอกกันศาสตร์ออกแล้วค่ะ
ไหนขอดูกันศาสตร์พี่ออนหน่อยค่ะ
กันศาสตร์นิดเดียว หนูติดแค่ปลายค่ะ อันนี้ขนหนู
เอาจริงเหรอ ออนขนตายาวมาก
ไม่เขาปาดค่ะเขาปาด
อ๋อ อิ่มกันแล้ว กลับกันแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะโวคาโดขนมปัง